Hollywood Game Night Thailand
มาครับคุณผู้ชมครับเรามาสนุกกันต่อ Hollywood Game Night Thailand ทุกวันอาทิตย์นะหกโมงยี่สิบนาทีทางช่องสามแห่งนี้ส่วนบอกเลยนะครับว่าวันนี้ชวนเพื่อนๆทุกคนรุ่นพี่ในวงการบันเทิงมานั่งชิลๆอยู่หลังบ้านของผมมาชมวิวเอ่อเอ้าทำไมมีแต่ดาราอยู่หัวหน้าทีมหายไปไหนเนี่ยหัวหน้าทีม
ไม่เห็นด้วย
คุณเอฟ
พี่วิลลี่อยู่นี่ค่ะ
คุณย่า อ้าวคุณมาทำอะไรอยู่ในรถผมเนี่ย
หนูมานั่งฟังเพลงเพราะๆช่ำๆเลยเนี่ย
โอ้โอ้นั่งรออยู่ในนี้เพราะเพลงมันเพราะใช่ไหมนั่งเพลินจนลืมลงจากรถเลยแน่นอนใช่ไหมอ่ะผมก็อยากจะเชิญชวนทุกคนเหมือนกันบอกเลยนะครับว่าเพราะว่า Yaris Eco Car คันนี้เขามาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด เก้า นิ้ว สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ได้ด้วยนะครับจะฟังเพลงดูแมปก็สะดวกสบายมากๆแถมยังโชว์ภาพกล้องมองรอบคันพร้อมฟังก์ชันตรวจจับวัตถุเคลื่อนไหวได้อีกด้วยอุ้ยอันนี้ดีมากปลอดภัยมากๆส่วนใครที่ติดโซเชียลมากๆเนี่ยเล่นมือถือจนแบตหมดไม่ต้องห่วงเลยนะครับผมเพราะว่าเขามีช่องต่อ ยู เอส บี Type C สำหรับผู้โดยสารด้านหลังด้วย ชาร์จกันแบบจุใจกันไปเลยไม่ต้องห่วงครับบอกเลยว่า Yaris Eco Car เนี่ยครับฟังก์ชันครบสเปคคุ้มจริงๆบอกเลยว่าอยากจะเชิญชวนทุกๆคนที่ฟังอยู่ตอนนี้นะครับไปสัมผัสทดลองขับ Yaris ได้เลยนะครับพร้อมจับจองเป็นเจ้าของพร้อมรับข้อเสนอสุดพิเศษที่ศูนย์บริการและโชว์รูมโตโยต้าทั่วประเทศได้เลยนะจ๊ะอ่ะพร้อมแข็งยังอ่ะ
พร้อมแล
เพราะอัน้เนี้ยที่เตรียมไว้ให้เนี่ยมันคือซุปตาคว้ากล่อง
วค่ะ
เชิญค่ะ มาเลยจ้า ผมก็จะให้คุณเนี่ยเล่นเก้าอี้ดนตรีตรงนี้ข้างในนี้จะมีของขวัญที่ถ้าเกิดว่าใครตอบผิดจะได้เปิดแล้วออกทีเป็นคู่เป็นคู่เป็นคู่
อ๋อเป็นคู่
ออกเป็นคู่แป๊บเดียวครับเกมนี้จบเลยนะฮะระหว่างที่เพลงมันบรรเลงไปเรื่อยๆผมจะอ่านโจทย์มาให้พวกคุณก็ดูก็รู้ว่ารู้จักทุกคนที่อยู่ในนี้
แต่แต่กล่องมันก็ครบคนน่ะ กล่องครบคนก็แสดงว่าคว้าได้ทุกคนน่ะสิ
ก็คว้าได้ทุกคนแต่ในนั้นที่เขาคว้าเนี่ยมันจะมีโจทย์ไงยกตัวอย่างเช่นในเนี้ยมีอยู่แปดคนมีแค่หกคนเท่านั้นที่เกิดกรุงเทพแบบนี้ อ่าก็จะมีสองคนที่เกิดต่างจังหวัดเพราะฉะนั้นคว้าผิดปุ๊บคุณก็ออกไปข้างนอกเนรเทศคุณไปอยู่ตรงนู้นในเนี้ยมันจะเป็นบทลงโทษสั่งให้ สั่งให้คนชรา เป็นสิ่งที่คนชราเจอ พร้อมวาง
มา
วางกล่อง
ได้ครับ
น่าจะเป็น
ข้างในอ่ะเต้นอยู่ข้างในเหรอวน
เต้นข้างในเต้นข้างในพร้อมดนตรีมา
ข้างในครับ
ไปเร็วๆสิไปเร็วๆ
รอบที่หนึ่งครับ
ครับผม
ซุปตาทั้งแปดคนนี้
วนไปวนไป
เฮ้ยฟังด้วย
ฟังอยู่เป็นไง
มีหกคนเกิดเดือนกันยายน
ทำไม
ย ไป ไปอ่ะ
แล้วแต่เลย มันไม่ต้องแย่งหรอกเพราะว่า
อันนี้ถูก
มันไม่ใช่ว่าเก้าอี้ดนตรีจะได้ขาดอันหนึ่งไม่ใช่อย่างนั้น
ไม่มีไม่มี
มันได้ครบมาแหละ
ได้ครบหมดเลยแต่อย่าเลือกผิด
แต่ใครจะเจอกล่องนั้น อืม
ทีมหนูถูก
ทีมหนูถูก
คนนี้เกิดสี่กันยายน
อุ้ยคุณรู้ขนาดนั้นเลยแล้วคนอื่นๆคุณรู้ไหม
ไม่รู้
ไม่รู้เลยนะครับอ่ะ สองคนนะครับที่ไม่ได้เกิดเดือนกันยายนเนี่ยเดี๋ยวเราเปิดดูว่าเป็นบทลงโทษอะไรนะครับก็คือ ลำไยไหทองคำและโกติอารามบอย
ไอ้ไอ้ก๊อกเกิดหนึ่งมกรา
ปิดทองหลังพระแท้ๆเล็งบี้ไว้เพราะรู้เกิดเดือนเดียวกันไงฉันจะพูดไปหาเขาหัวหน้าทีมคว้าก่อนอ่าเอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลย
อ่ะแล้วลำไยเกิดตุลาเพราะฉะนั้นสองคนนี้มาเปิดดูเลยครับเปิดข้างหน้าเลยฮะว่าข้างในมีอะไร
เปิดข้างหน้าเลยแม่
อ้าวลงโทษคนชราหน่อยเร็ว
แม่เปิดข้างหน้าเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่เปิดกล่องเปิดกล่องโอ้เกือบเข้ามาไม่ทัน
ลงโทษคนชรานั่งดีๆผู้
มีอะไรบ้าง
เมื่อคุณชราคุณต้องเคี้ยว ฮะ
เคี้ยวหมาก เคี้ยวหมากจนกว่า
จนกว่าจะหมาก
จะจบการแข่งขันหนึ่งรอบ
หมากจริงไหมเนี่ย
หมากจริงหมากจริง
อยู่บ้านก็กินอยู่แล้วจะมานะ
จริงเหรอ
เออ
แม่ชนหมาก
ไป ใส่เข้าปากโอเคจบยกกองไปทางนู้นครับเชิญไปนั่งรอตรงนู้นเลยครับคู่แรกของเราเสร็จแล้วเชิญครับเชิญ สองคนออกไปแล้วเรามาเล่นกันต่อจนกว่าจะหมดดนตรีมา ไป เฮ้ มามา ในซุปตาที่เหลืออยู่หกคนนี้มีสี่คนจบจากมหาวิทยาลัยรัฐบาล เล็งให้ดีเป็นใครกับใครครับ
เดินเดิน
หยิบแล้วหยิบแล้วครับ อ้าวเหลือใครเหลือใคร
ถึงแล้ว แย่งกันทำไมรู้เหรอว่าข้างในเป็นอะไรอ่ะ
อ้าวคุณคุณต้องลงเอยด้วยบี้สุกิจแล้ว
เออ
เพราะฉะนั้นเรามาดูกันครับว่าสองคนที่ไม่ได้จบ มหาวิทยาลัยรัฐบาลก็คือ กระแตและดีเจเชาเชา เฮ้ยไปคู่เลยอ่ะโอ้โหสองคนจากทีมเดียวกันเลยครับเอาละตอนนี้เสมอกันแล้วมาดูบทลงโทษเปิดดูเลยครับว่ามีอะไรบ้าง เปิดพร้อมกันเลยฮะ อ่านสิมันเขียนว่าอะไร
อ่านก่อนอ่านก่อน
เมื่อคุณชราคุณต้องใส่ฟันปลอมไหนดูฟันปลอมดิ อันนี้ฆ่าเชื้อมาแล้วนะ วิ work
เฮ้ยไอ้ยงไอ้ยงว่าฟันนี้ดีกว่าฟัน
เอาใส่ดิ
ดีกว่าปัด หันหน้าไปนู้น
เออ สวยมากโอเคเอากล่องไปด้วยเลยไปตรงนู้น <laughs> พูดตรงนะแล้วตัวแค่นี้เหมือนตัวอ้นมากเลยอะ <laughs> โอเค ทีมเหลือแค่สองนะครับถ้าเกิดว่าทีมนี้ทีมไหนทีมหนึ่งออกสองเนี่ยถือว่าจบเกม พร้อมดนตรีมา ซุปตาที่เหลืออยู่สี่คนนี้มีสองคนที่ชื่อจริงหมายความว่าเจริญ ยัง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 วางก่อนวางก่อนเพลงไม่จบ
บี้ บี้ พ่อเอาบี้
เอาล่ะ มีใครได้บ้างของคุณเป็นใครคุณกุ้ง
ของผมเป็นบี้ครับ
บี้
บี้เดอะสกา
บี้เดอะสกา
ของผมเป็น เคียร์
ไม่ใช่โดม
โดมจารุวัฒน์
โดมจารุวัฒน์รู้เหรอจารุวัฒน์แปลว่าอะไร
เขาอาจคือชื่อจริงๆนี่อาจจะเป็นชื่อแบบว่านั่นก็ได้ในวงการ
ในวงการเอาแบบนั้นของคุณเป็นใคร
เต้ยอภิวัตร
เต้ยอภิวัฒน์เอาล่ะเราบอกเลยนะโจทย์ว่าแปลว่าเจริญนะครับของคุณเป็นใครครับ
บี้สุกฤษฎิ์ค่ะ
อ่าถ้าบี้ออกมาเป็นเจริญเนี่ยสองคนนี้ปะทะกันเพราะว่าบี้ทั้งคู่อันนี้สุกิจป่ะ
ไม่ไม่ไม่
อันนี้กริดครับ
อันนี้บี้กฤษเฉยๆกับสุกฤษผมไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นยังไง
กริดไม่ใช่แน่ กริดไม่เกี่ยวกับเจริญเลยกริดคือ
อาวุธ
อาวุธ
เป็นกฤษนะเพราะฉะนั้นสองคนนะครับที่ชื่อไม่ได้หมายความว่าเจริญคือ บี้สุกิจกับบี้เดอะสกา บี้สุกิจ สุกิจแปลว่านักปราชญ์ แล้วก็บี้กฤษเฉยๆเป็นพระกฤษณะ แค่นั้นเพราะฉะนั้นพวกคุณโดนลงโทษครับเปิดดูฮะ
หัวล้าน
แต่หัวล้าน
หัวล้านใส่หัวใส่หัว
โอ้คุณแกะมาแล้วใส่หัวล้านเลยครับดูซิว่าเป็นไงบ้างตรงนี้แหละครับที่เรตติ้งเราจะพุ่ง ตรงนี้เลยเนี่ยที่รออยู่เลยอันนี้เลย
เอาเอาพระเอกลิเกผมมาหัวล้านซะแล้ว
เออไม่ได้ละตรงเนี้ยมาละตอนนี้ทุกคน
โอ้ย เอาอย่างเจ๊ร้านทองมานี่ร้านเพชร
ใส่เข้าไปคุณกุ้งซึ่งทำผมมาแล้วโอ้ยน่ารัก โอเคน่ารักมากเอากล่องไปด้วยครับเชิญ คนชนะเกมนี้นะผมบอกให้สะสมคะแนนเยอะมากพร้อมนะครับ เพลงมา ซุปตาที่เหลืออยู่สองคนนี้มีแค่คนเดียวครับที่ได้รับรางวัลนาคราชสาขาบุคคลดีเด่นแห่งปี
เอออ๋อต้น คนดีเด่นเหรอเต้ยไหม
ก็น่ารักกับครอบครัวนะ
อ้าวคุณว่าใครได้
โดมโดม
คุณว่าโดม
ใช่
เราก็ต้องเชียร์เต้ยอ่ะ
อ่าคุณเชียร์เต้ย
รางวัลอะไรนะพี่
รางวัลบุคคลดีเด่นแห่งปี
โดมโดมโดม
เต้ยน่าจะได้
นี่เลยเขาเป็นครู
เพราะครูเต้ยไง
ครูเต้ยอาจจะได้รางวัลบุคคลดีเด่นก็อาจจะเป็นไปได้คนเดียวครับที่ยังไม่ได้รับรางวัลนี้บุคคลดีเด่นแห่งปีนะครับครูคือคุณเต้ยอภิวัตร ไม่ได้รับ คุณนี่คนนี้เขาได้
โดมได้
อันนี้เขาได้เพราะฉะนั้นคะแนนสะสมเขาได้
เลือกเต้ยเพราะผู้ชี้
หนูบอกเต้ยเหรอหนูบอกโดม
บอกเต้ยชี้แบบนี้มึงชี้ข้ามแบบนี้เลย
หนูบอกโดม
อ่ะบทลงโทษของคุณคือใครครับ
ใส่แพมเพิร์ส
อนาคตของเขาเลยคนนี้
ได้เวลาแล้วเพื่อน
ข้างในเขียนว่าอะไร
มันถูกแล้ว
เมื่อคุณชราคุณต้องใส่แพมเพิร์ส
กูใส่ให้
เดี๋ยวพี่ พี่อ่านให้จบพี่อ่านให้จบพี่อ่านให้จบ เอาที่ใส่ผิดนะคะเมื่อเมื่อคุณชลาคุณต้องใส่แพมเพิร์สโดนทำโทษจนจบรายการเนี่ยพ่อ
อ๋อจนจบรายการภาษาไทยก็ไม่แข็งแรงเลย
จบรายการไอ้เบรกกูก็ต้องใส่ยาวอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
อะไรวะอะไรวะ อีกเบรกต้องใส่ยาวเลยสวยเลยเรา
เล่นน่ารักด้วยเล่นน่ารักด้วยนะครับ
ใส่ยาวสวยเลยเรา
เอานะเหมือนการ์ตูนนี่ Baby Boss Baby Boss
อ่ะจบเกมนะครับผมตอนนี้ทีมคุณย่านำอยู่นะครับยี่สิบสี่ต่อสิบแปด
พ่อเมื่อกี้ตอนท้ายว่าแต่ใส่นี่ต้องทำโทษต้องใส่หัวล้านเพิ่มด้วยใช่ป่ะเอาไปไปมอบสิ
โอ้อะไรวะโดนสองต่อเลย โดนสองต่อเลยวะเรา อยากใส่ฟันอยากใส่ฟัน
อะไรนะฟัน เอาต้องใส่ฟันอีก
อยากใส่ฟันเพิ่ม
ฟันอยู่ไหนฟัน
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเอาฟันฟันไอยงก็ได้ฟันไอยงก็ได้แต่ว่าให้น้องสองคนนี้ใส่เสร็จแล้วเอามาให้ลุงใส่
เดี๋ยวเกมหน้าข้อละห้าคะแนนนะกับเกมขอมือเธอหน่อย
สำหรับเกมซุปตาคว้ากล่องนะคะบอกเลยค่ะยากที่สุดตั้งแต่เล่นมาเลยค่ะไม่รู้ว่าทีมงานเนี่ยไปสรรหามาได้ยังไงนะคะ บอกมาใครเกิดเดือนกันยาโทษทีนะคะใครจะไปรู้ไม่ได้เป็นเพื่อนเขาค่ะโอ้นี่ขนาดแบบเป็นแฟนคลับพี่บี้สุกิจเนี่ยยังคิดไม่ออกเลยค่ะว่าพี่บี้สุกิจเรียนที่ไหนค่ะทีมเราก็ยังทำคะแนนสู้เขาไม่ได้แต่ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวขอไปประชุมกันแป๊บหนึ่งนะคะว่าต้องวางแผนดีๆแล้วค่ะเพราะไม่งั้นเนี่ยเราตกรอบแน่ๆเลยเราไม่ยอมแพ้นะคะรอเราแป๊บหนึ่งค่ะ